แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวจากประกันสังคม รู้หรือไม่เปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมผ่าน ไลน์ได้แล้วนะคะทำได้ง่ายๆเพียง สี่ ขั้นตอน ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำนักงานประกันสังคมอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตนนะคะ โดยท่านสามารถเปลี่ยนสิทธิสถานพยาบาลผ่านไลน์ได้แล้ววันนี้ วิธีการเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านไลน์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ สี่ ขั้นตอน ไม่ยุ่งยากดังนี้นะคะ มาดู สี่ ขั้นตอนง่ายๆผ่านไลน์นะคะสำหรับการ เปลี่ยนสถานที่หรือโรงพยาบาลภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ อันดับแรกเข้ามาที่ไลน์สำนักงานประกันสังคม จากนั้นเลือกเมนูข้อมูลของคุณนะคะ เพื่อลงทะเบียน พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกเมนูเปลี่ยนโรงพยาบาล เลือกโรงพยาบาลที่ต้องการ และกรุณาตรวจสอบข้อมูลหลักเกณฑ์ เงื่อนไขในการเปลี่ยนโรงพยาบาลก่อนกดยืนยันนะคะ ท้ายสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้สิทธิ์โรงพยาบาลใหม่ได้ภายในวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนนะคะ แจ้งข่าวจากประกันสังคมนะคะสำหรับผู้ประกันตน ท่านสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมผ่านไลน์ได้แล้ววันนี้ง่ายๆ ด้วย สี่ ขั้นตอน ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ